อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คาบนี้ก็เป็นการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องการเขียนรายงานนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ในการเขียนรายงานนะคะ การเขียนรายงานคืออะไรนะคะ มาดูค่ะ การเขียนรายงานนะคะ ก็คือการนำเสนอผลงานของเรานะคะ จากการที่เราได้ไปค้นคว้าหรือว่าได้ไปทดลองมานะคะ หรือได้ไปปฏิบัติงานต่างๆมานะคะ แล้วก็เอาข้อเอาความรู้ต่างๆนี่แหละมานำเสนอต่อครูนะคะ หรือว่าเพื่อนนักเรียนของเรา เพื่อให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องไปไปเรียนเหมือนกันหมดนะคะ ต่อมานะคะในการเขียนรายงานน่ะต้องมีการลำดับขั้นตอนในการทำงานด้วยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนในการทำงานนะคะ ขั้นตอนในการทำงานลำดับลำดับที่หนึ่งก็คือการกำหนดหัวเรื่องนะคะ ก็คือเรามีความสนใจเรื่องอะไร เราก็นำเรื่องนั้นนะคะ มาเขียนรายงานนะคะ ต่อมาลำดับที่สองก็คือการวางแผนการเขียนรายงานนะคะ ว่างานแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะใช้เวลากี่วันนะคะ ในแต่ละเรื่องนะคะ ต่อไปลำดับที่สามก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ ข้อมูลตัวนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะนำมาเขียนรายงานนะคะ เราหาข้อมูลได้นะคะ จากอินเทอร์เน็ตก็ได้ จากหนังสือก็ได้ หรือจาก แหล่งข้อมูลต่างๆได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ลำดับที่สี่ค่ะ มาสู่การเขียนรายงานนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาแล้วนะคะ เราก็มาเขียนเป็นรูปเล่มรายงานนะคะ ลำดับที่ห้าค่ะ เมื่อเรา ได้รูปเล่มรายงาน และก็รับทำรายงานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรวจทานและก็ปรับปรุงงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผลงานนั้นออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ถูกต้องค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การทำรูปเล่มรายงานนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาแล้วนะคะ เราก็มาทำรูปเล่มรายงาน ซึ่งการทำรูปเล่มรายงานนี่ก็คือการนำมาเขียนในรายงานนั่นเอง เราจะเขียนในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ หรือเขียนในกระดาษรายงานก็ได้นะคะ ขั้นตอนการทำรูปเล่มรายงานนะคะ ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ รูปแบบในการเขียนนะ หนึ่งก็คือมีหน้าปก นะคะ อ่า หนึ่งมีหน้าปกค่ะ สองมีคำนำ สามมีสารบัญ สี่มีเนื้อเรื่อง ห้ามีบรรณานุกรมหรือหนังสืออ้างอิงนะคะ ซึ่งครูจะแบ่งออกเป็น สามตอนนะคะ ในการสอนนักเรียนนะคะ อ่า ซึ่งคาบนี้เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องการทำหน้าปก แล้วก็คำนำ และก็สารบัญนะคะ ค่ะต่อไปมาดูนะคะ หน้าปกของการเขียนรายงานนะคะ หน้าปกของการเขียนรายงานจะมีสองหน้านะก็คือหน้าปกนอกกับหน้าปกใน นะคะ หน้าปกนอกจะอยู่ด้านนอก จะมีการตกแต่งด้วยสีสันที่สวยงาม ส่วนหน้าปกในก็เขียนตามปกติ รูปแบบการเขียนหน้าปกนอกกับหน้าปกในจะเขียนเหมือนกันค่ะ ลำดับแรกนะคะ เวลาเราเขียนนะคะ บรรทัดแรกเลยก็เขียนคำว่ารายงานนะคะ ต่อไปก็เป็นชื่อเรื่องนะคะ เรื่องอะไรก็เขียนลงไปนะคะ ลำดับต่อมาจัดทำโดย ตรงนี้ก็คือชื่อผู้ทำรายงานนะคะอ่าเราก็เขียนชื่อเลขที่นะชื่อนามสกุล ชั้นแล้วก็เลขที่ลงไปนะคะ ถ้าเป็นงานกลุ่มเราก็ใส่ชื่อของทุกคนในกลุ่มนะคะ ต่อไปค่ะเสนอก็คือเป็นชื่อของอาจารย์ที่เราทำรายงานส่งนะคะ ก็เขียนชื่อกับนามสกุลลงไปตรงนี้นะคะ ลำดับสุดท้ายค่ะตอนล่างสุดก็จะเขียนว่ารายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชาภาษาไทย ถ้าเป็นวิชาสังคมตรงนี้เราก็จะใส่ว่าวิชาสังคมนะคะ ถ้าเป็น ประวัติศาสตร์ก็ใส่ชื่อประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ แล้วแต่นะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อโรงเรียนค่ะ แล้วก็ภาคเรียนที่แล้วก็ปีการศึกษานะคะ ลำดับต่อไปค่ะ หน้าต่อไปก็จะเป็นคำนำนะคะ คำนำเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่เราเขียนบอกจุดประสงค์หรือเป้าหมายในการทำรายงานนะคะอบอกบทบทคุณูปการนะคะ ผู้ที่ให้การสนับสนุนเราในการทำรายงานนะคะ ลำดับแรกเราก็เขียนคำว่าคำนำนะคะ ไว้ที่กลางหน้ากระดาษตรงนี้เลยนะคะ แล้วในการเขียนคำนำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในการทำรายงานฉบับนี้นะคะ ว่ามีเป้าหมายอะไรนะคะ ต่อไปย่อหน้าที่สองก็จะเป็นการบอกให้รู้ว่ารายงานเรื่องนี้เป็นรายงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็จะบอกคร่าวๆนะคะเรื่องด้วยเรื่องกล้วยไม้นะคะนี่นะคะ ลำดับสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการกล่าวถึง ผู้ที่ให้ความรู้หรือว่าการขอบคุณนะคะ อย่างเช่นดิฉันขอขอบคุณครูผู้สอนนะที่ให้ความรู้ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนผู้ชายก็ใช้คำว่ากระผมนะคะ สุดท้ายค่ะเมื่อจบการเขียนคำนำเราก็จะเป็นยังไงคะก็จะลงชื่อนะคะ ลงชื่อลงไปนะคะ ลงชื่อแล้วก็บอกวันที่นะคะที่เราทำรายงานเสร็จนะคะ ลงชื่อนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปก็คือเป็น สารบัญค่ะ หน้าสารบัญตรงนี้นะคะอ่าจริงๆแล้วมันก็จะต้องมีเรื่องอีกนะคะ แต่ว่าการเขียนหน้าสารบัญเนี่ยเราจะต้องเขียนหลังจากที่เราทำรายงานเสร็จนะคะ เพราะว่าต้องมีการระบุเลขหน้านะคะ ซึ่งตรงนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนคำว่าเรื่องกับคำว่าหน้าลงไปก่อนนะคะ เรื่องก็คือหัวข้อย่อยแต่ละหัวข้อเนี่ยเรามีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ พอเราเขียนแล้วปุ๊บเราก็บอกว่า หัวข้อเนี้ยอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ตามลำดับนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือให้เขียนไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เราจะมาเขียนเรื่องอีกก็หลังจากที่เราเขียนเนื้อหาเสร็จนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนจบไปแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ แบบฝึกหัดสำหรับคาบนี้คือให้นักเรียนคัด หน้าปกรายงาน หน้าคำนำและหน้าสารบัญนะคะ ตามรูปแบบที่ครูสอนนะคะ ตามรูปแบบที่ครู ให้ดูในการสอนเมื่อกี้นะคะ ให้คัดลงไปในสมุดนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ มีการขีดเส้นหน้าเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเขียนเนื้อเรื่องค่ะ วันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์